สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ แล้วก็นะคะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูดวงส่วนตัว ขอบคุณสำหรับการจัดเลขมงคล ขอบคุณสำหรับคนที่มารีวิวนะคะ ขอบคุณนะคะ สาธุบุญสำหรับคนที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะที่นะเราจะใช้เงินส่วนนี้นั่นแหละนะที่เป็นรายได้ที่จากยูทูบเบอร์นะการทำคลิปของหมอใช่ไหมมันจะมีโฆษณาบางคนถามว่าอ้าวหมอกดตรงไหนไม่กดข้ามตรงไหน คือโฆษณาใน YouTube อ่ะเวลาที่เราเรียนดูคลิปอ่ะมันจะมีโฆษณาขึ้นมาปุ๊บเด้งขึ้นมาน่ะที่เราบอกว่ากดข้ามกับไม่กดข้ามอันนั้นแหละค่ะนะมันจะเป็นรายได้ที่นะคะคนที่ YouTube เขามีรายได้ตรงนั้นใช่ไหมล่ะและทีนี้เขาก็จะแบ่งมาให้เราไงแบบยี่สิบห้าตังค์สิบห้าตังค์อะไรต่อครั้งอะไรแบบนี้ไงใช่ไหมเดือนหนึ่งมันก็ไม่ใช่ได้เยอะเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกดวงบางคนก็อยากฟังรันยาวๆหมอเขาเข้าใจใช่ไหมล่ะ แล้วก็กดข้ามโฆษณาไปอันนั้นแหละคือเป็นรายได้ที่เราจะไปทำบุญร่วมกันนะที่รักเนาะเข้าใจตรงกันนะคะคลิปนี้ชาวมิถุนนะคะเป็นราศีสุดท้ายแล้วราศีหรือวันที่นะคะอาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณคิดว่านะคะคุณนะคะยึดถือราศีมิถุนของโหราศาสตร์ไทยแล้วดู channel หมอแจนเนี่ยตรงโอ้ยตรงมากเลยหมออะไรเงี้ยก็สามารถชมได้นะคะชาวส่องหรืออะไรเงี้ยราศีอื่นก็สามารถชมได้นะคุณมิถุนยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงยี่สิบมิถุนายนนะคะผู้ที่เกิดตามวันที่นี้นะคะรายละเอียดวันที่เนี่ยหมอก็จะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์นะที่ปักหมุดไว้นะคะอันนั้นคือรูปหมอนะที่ใส่หมวกนะคะเนาะแล้วก็สาธุบุญกับทุกคนนะที่นะคะไม่นะไม่กดข้ามโฆษณาหมอนะคนไหนที่จะดูดวงส่วนตัวหรือนะคะอ่า ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะเลขมงคลนะหมอบอกเลยนะเพียงคุณศรัทธาและเชื่อมั่นนะว่าถ้าคุณได้เลขมงคลของหมอไปจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปบางสิ่งบางอย่างดีเกิดขึ้นได้นะคะมีรีวิวเยอะอันนี้หมอบอกเลยนะคะ มันเป็นความเชื่อและก็เลขมงคลที่หมอทำให้ไปนะคือเฮงและปังแล้วก็คือดีแล้วมันไม่ได้ราคาแพงเพราะจริงๆศาสตร์เดียวกันเนี่ยเขาจัดกันสองสามพันนะคะบอกเลยอันนี้คือไม่ได้อวยตัวเองนะบอกเลยและที่ผ่านมานะเราพิสูจน์แล้วนะคะว่าเราอะ รวยสวนกระแสโควิดได้ แต่ถ้าเกิดได้เลขมงคลไปแล้วคุณนอนอยู่แต่บ้านแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือไม่ใช่นะเพราะว่านะคะบอกว่านะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องลงมือทำนะพระเจ้าจะเห็นใจคุณไหมนะคะไม่ใช่คุณนอนรออยู่ทองคำหล่นใส่หลังคาบ้านมันก็ไม่ใช่นะถูกไหมหรือว่าจะรอแบบผู้ชายรวยๆหล่อๆหล่นใส่หลังคาบ้านโดยที่เราแบบไม่ได้ออกไปนอกบ้านเลยหรือไม่แชทออนไลน์เลยตอนนี้ออกนอกบ้านไม่ได้ค่ะหมอมันโควิดโอเคแล้วก็ออนไลน์ก็มีไงถูกป่ะเออเราก็คิดสิทำสิอะไรบางสิ่งบางอย่างถูกไหมนะคะ โอเค เอาล่ะ เราจะไม่พูดมากเนาะนะคะ Twin Flame นะคะ ตั้งแต่ตอนที่หมอทำคลิปใหม่ๆ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน หมอทำคลิป Twin Flame กับ Soulmate ไว้ในเดือนกรกฎาคม ถ้าท่านใดนะคะที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เคยชมนะคะ ความหมายคำแปลลึกซึ้งอะไรนั้น คุณต้องไปชมชมคลิปนั้นนะคะ เพราะว่าหมอจะทำคลิปให้อันเนี้ยโดยที่มันจะไม่พูดยาวเกินไปนะ เอาล่ะ เราจะมาเช็คพลังงาน Twin Flame ชาวมิถุนนะคะ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานนะคะ ขอความแม่นยำนะ ชาวมิถุนนะคะ มีไพ่สามไม้เท้าหล่นออกมา คุณรอคอยใคร คุณจับมือกับใครแล้วคุณก็ยังรอคนที่หายไปเหรอ คนที่ออกจากคุณไป โอ้โห เห็นไหมเนี่ยหมอพูดก่อนนะ ยังไม่ทันจะดีดไพ่ขึ้นมาเลยเห็นไหมอืม เห็นไหมคนที่เดินจากคุณไป จริงๆ เห็นไหมเขาคนนั้นนะ คุณมิถุน คุณก็คือ Twin Flame ของคุณเนี่ยเขาตื่นรู้ทางชีวิตจิตวิญญาณแล้วเขาอัปเกรดแล้วคุณมิถุนล่ะอัปเกรดหรือยังนะคะหรือคุณมิถุนอาจจะเป็นคนที่อัปเกรดแล้วก็ได้ อัปเกรดชีวิตจิตวิญญาณมาถูกต้องและแสดงว่าคุณนะคะเป็นผู้ที่มีภารกิจหรือ Twin Flame ของคุณก็ได้มีภารกิจก่อนจะมาเกิดบนโลกใบนี้เขาผู้นั้นนะคะได้รับความทุกข์ทนทรมานกับความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคุณหรือตัวคุณมิถุนเองตอนนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะสามารถชมคลิปหมอแจนได้ที่เป็น Twin Flame นะหมอบอกก่อนนะนะคะถ้าใครรู้นะอืมนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่ายเนาะอาจจะคนเป็นคนที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ นะบางทีคุณมิถุนเนี่ยนะคะอาจจะ เรียนรู้อัปเกรดชีวิตจิตวิญญาณและมีไพ่ The Hierophant และคุณพบผู้รู้ผู้นำทางผู้ชี้แสงสว่างให้คุณหรือตอนนี้คุณอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นนักบวชหรือเป็นอะไรก็ได้ที่นะคะเป็นคนที่สอนผู้อื่นเป็นครูผู้ประสาทประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผู้อื่นนะคะช่วยเหลือผู้อื่นในทางทุกข์ในทางอะไรก็แล้วแต่หรือในขณะที่บางครั้งนะคะถ้าคุณทำงานบริษัทเพื่อนนะคะเพื่อนฝูงคุณรู้สึกเหมือนไม่สบายใจมีเรื่องกังวลใจคุณก็คอยปลอบโยนจิตใจผู้อื่นอะไรแบบนี้เหมือนว่าคุณจะต้องทำอันนี้งานนี้นะคะเพื่อนะตอนเกิดมามันมีพันธสัญญาบางคนที่ ผิดหวังความรักนะคะทุกครั้งเลยล้มเหลวในชีวิตครอบครัวในชีวิตอะไรก็แล้วแต่คนรอบข้างทรยศหักหลังนะคะผิดหวังทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือหนักเหนื่อยหรือโดนหักหลังทรยศเยอะแยะมากมายนะในท้ายที่สุดพอคุณอายุเริ่มเยอะขึ้นคุณก็จะเบื่อสังคมปีกปีกหลี ปีกหลีหนีหน้าผู้คนมาอยู่ที่บ้านคนเดียวพอดีมันช่วงโควิดเลยอะทำงานที่บ้านไปทำงานอะไรก็ได้ทำงานออนไลน์หรือทำอะไรก็ได้แล้วคุณก็รู้สึกว่า ทำให้ตัวเนี้ยนะจิตใจคุณมันเหมือนว่านะคะได้รับบางสิ่งบางอย่างได้รับการเติมเต็มนะคะมีความสุขเออกับชีวิตจิตวิญญาณคุณมากขึ้นหรือเปล่าคุณมิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามันมีความเครียดเนาะอืมนะคะแต่ก็ยังมีหัวใจรักอยู่ใช่ปะโอ้คุณมิถุนบอกว่าใช่นะคะ ยังรักเขาเออยังรักยังรอเขาถ้าตอนนี้คุณมีแฟนแล้วถึงแม้คุณจะจับมือกับแฟนคุณอยู่นะคนปัจจุบันนี้ twin flame เขาคนนี้ที่ทำให้เคยทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่าเป็นเวลาผ่านไป ห้าปีสิบปีผ่านมาเนี่ยคุณก็ยังนึกถึงคนนี้โดยที่มีผู้คนผ่านเข้ามาในชีวิตคุณมากมายมาเป็นในความรักในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ใครจะไม่รู้สึกว่านะคะ เป็นคนที่จดจำในจิตวิญญาณของคุณเลยจะเป็นคนนี้คนเดียวที่คุณให้นะคะค่าของเขานะไพ่ต่อมานะคะตอนนี้นะคุณมิถุนนะคุณอาจจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานการเงินนะคะมันมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณแล้วแหละนะนะคะ ทำงานหาเงินคุณบอกว่าคุณเข้มแข็งอ่าเห็นไหมคะในท้ายที่สุดจิตวิญญาณคุณโคตรเข้มแข็งเลยคุณมิถุนหมอแสดงความยินดีด้วยอืมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณวิ่งตามความรักหรือคุณอาจจะทำให้เขา ไพ่อาสลับกันก็ได้นะบางทีคุณอาจก็แบบว่าจะเป็นคนที่ฮอตก็ได้แล้วก็เขาอาจจะมาวิ่งตามคุณก็ได้นะคะความทุกข์ความเศร้าเสียใจครั้งนั้นมีพลังงานความรู้สึกความห่วงใยความอ่อนโยนหรือทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อโลกใบนี้อาจจะนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นเป็นเดอะสตาร์แล้วนะคะ พอดีพอดีหมอแจนอะเอ่อจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรอะเออเขาเรียกอะไรนะ เหมือนว่าลัคนาเออลัคนามิถุนเออนั่นแหละนะจะเป็นคนแบบประมาณนี้แหละ <laughs> ลัคนามิถุน <laughs> คือแบบว่าชอบทำอะไรที่แบบว่า เออเงียบเงียบนิ่งแบบว่านะ เอาละนะคะตอนนี้นะคะไพ่บอกว่านะถึงแม้นะคุณกับเขานะคะได้ยอมแพ้กันไปแล้วจากกันไปแล้วแต่หนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือเหมือนอยู่ในใจเออดูสิมีความเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเงินแล้วก็มีชื่อเสียงเห็นไหมคะมีความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณด้วยอ่ะโอ้แต่บางคืนก็อาจจะแบบคุณมิถุนอาจจะแบบ เออหมอช่วงเนี้ยหนูเป็นไรไม่รู้แบบอยู่ดีๆอ่ะจิตวิญญาณก็เข้มแข็งโคตรมากแล้วนะแต่อยู่ดีๆหนูก็รู้สึกนอนไม่ค่อยหลับช่วงสองสามวันเนี้ยหนูก็ร้องไห้คิดวิตกกังวลแสดงว่า energy twin flame ของคุณที่ส่งมาให้คุณนะเขากำลังทุกข์เศร้าเสียใจหรือว่าผิดหวังหรือว่าอาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้แล้วก็อาจจะร้องไห้แล้วก็มีความรู้สึกเจ็บปวดเงี้ยมันก็เลยส่งคลื่นพลังงานบางอย่างมาถึงคุณมิถุนนะอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะอืมนะคะเป็นความเชื่อนะ เอาละนะคะ เอ้ยคุณมิถุนนะคะคุณบอกว่าคุณก็ยังดูเขาอยู่เนาะในอนาคตว่ามันจะเป็นไปได้ไหมความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะได้รับความยุติธรรมไหมเออมีความเปลี่ยนแปลงเนาะ โอ้เห็นไหมมันยังมีความรักเขาบอกว่ามันเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจนะคะให้เขากับคุณนะเห็นดูสิเนี่ยเนี่ยคือมีความเปลี่ยนแปลงการตื่นรู้ชีวิตจิตวิญญาณคุณมากขึ้นเลยอะแบบมากๆโอ้ นะคะคุณเชื่อมั่นศรัทธาใช่ไหมล่ะว่าความรักนั้นมันมีอยู่จริงว่าเขากับคุณสามารถสื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะคุณเคยได้ยินคำว่าโทรจิตปะอืมนั่นแหละแค่นี้แหละหมอบอกแค่นี้ <laughs> นะ เอาแล้วยังไงอะหมอ ก็พูดแค่นี้ไงก็คิดเอาเอง <laughs> นะ ขนาดแบบว่ามี Hierophant มาเนี่ย หมอต้องพูดแค่นี้พอคุณก็เข้าใจนะ The Tower เห็นไหม อืม นะคะ มันมีความรักที่มอบให้กันนะคะ บางครั้งก็มันก็มีความแบบยังไงอะ เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงในบางครั้งมีเขาเรียกอะไรอะ เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงต้องพังทลายอะเออ พังตัวตนพังจิตใจของคุณออกไปแบบ คือไม่เหมือนเดิม อะไรมันไม่เหมือนเดิมแล้วเออใจต้องไม่เหมือนเดิมเป็น new อ่ะเออ new normal ที่เขากำลังบอกนี่แหละนะ อย่าแบกอดีตสิ อดีตที่มันพังทลายอ่ะเนี่ยดูสิ อดีตที่มันพังทลายไป ขออภัยคุณไม่เห็น <laughs> เอาแยะ ขอปอกกล้องก่อนนะ อดีตไม่ต้องแบกมา ความสัมพันธ์ที่มันพังทลายนะ คิดถึงพลังงานดีความรักนะอะไรเงี้ย เออนะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง balance แล้ว ถึงแม้เขาจะเดินจากคุณไป หรือคุณจะเดินจากเขามาอะไรก็แล้วแต่นะ Twin Flame บอกคุณว่านะ โอ้ คุณเมถุน คุณได้แบบ The Magician เนี่ย มันใช่เลย มันใช่แบบของคุณเลยอ่ะ มันใช่คุณเลยอ่ะนะ ดาวพุธเป็นใหญ่นะ คำพูด การติดต่อสื่อสาร คุณเมถุน คุณเป็นคนเก่งนะ แบบ เก่งทั้งคำพูด การติดต่อสื่อสาร ไอที เทคโนโลยีนะคะ รูปร่างหน้าตาดีด้วย เออ อวยตัวเองกันนิดนึงเลยเลยทีเดียว <laughs> The Magician ผู้รอบรู้นะ ผู้ส่งสาร ผู้ส่งข่าวสารอะไรก็ได้ ทำงานด้านชีวิตจิตวิญญาณอะไรได้หมด เขาอยากสื่อสารมาบอกคุณว่าเขาฝันถึงคุณ เอากระเซงานนี้ เขาเชื่อมโยงนะ เขาเชื่อมโยงถึงคุณได้อะดูสิ ผู้รอบรู้อะดูสินะคะ ดินน้ำลมไฟเอาให้เอาเข้าไปเนี่ยนะคะ เห็นไหม เขาอยากคุย Infinity การกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนแรกเขาไม่เข้าใจหรอกว่าคุณเป็น Twin Flame เขาอาจจะมี choice มีตัวเลือกตอนคบกัน Twin Flame บางคนถ้าทำภารกิจจบสิ้นนะคะ บางคนนะ อาจจะได้กลับมารักครองคู่กันก็ได้นะ เวลาเราไม่รู้เราไม่สามารถบอกได้ บางคนก็อาจจะหา Twin Flame ของคุณไม่เจอ เพราะตอนนี้คุณอายุยังน้อย ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะรู้ คุณจะรับรู้นะ คุณเมถุน บางคนที่รู้เนี่ย เพราะว่ามันมีอะไรที่ คุณหาคำตอบเยอะแยะแยะมากมาย จนใช้พลังพลังความทุกข์ความรักครั้งนี้ มาสร้างสรรค์ผลงานมาช่วยเหลือผู้คนมาช่วยเหลือตนเอง แล้วก็พังทลายตนเองขึ้น เพื่อเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคะ นึกออกไหมเปลี่ยนแบบชีวิตจิตวิญญาณ เปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับความรักอ่ะ เออ ความรักอ่ะนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องครอบครองแม้ความรักเราเกิดมาเพื่อรักใครสักคน เป็นดวงไฟคู่รักแห่งจิตวิญญาณในแท้ที่สุดเราก็ยังรักเขาถึงแม้เขากับเราเนี่ยแบบ แม่งโคตรจะพังเลยจะบ้งเออนึกออกไหมเออนะเขาบอกว่าเขายังมั่นคงในความรักนะคะที่มีให้คุณนะเนี่ยนะคะเห็นไหม ยังมั่นคงความรักที่มีให้คุณเขายังมองเห็นค่าของตัวคุณว้าวนะคุณเป็น The Sun ในใจเขาเลยอ่ะอุ้ย เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวหมอขอบอกแบบนี้แล้วกันนะเขาฝันถึงคุณเขาอยากจะคุยเขาอยากจะติดต่อหาคุณอย่านิ่งได้ปะเขารู้สึกเหมือนว่าเขาไม่เคยเขาอาจจะคุณมิถุนคุณส่องเขาไม่ได้เลยเหรอแล้วเขาหรือเขาส่องคุณไม่ได้เลยเหรอเพราะว่าคุณนิ่งนิ่งสนิทเหมือนไม่ให้เขารู้เลยอะเหมือนบล็อกบล็อกปิดกั้นพลังงานว่า ยุ่งสื่อสารกับทางโทรจิตได้อย่างเดียวนะอย่ามายุ่งกับฉันโตเป็นๆนะไม่ฉันเป็นนักบวชแล้วตอนนี้ไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรอย่างนี้นะ คุณเขาอาจจะฝันถึงคุณหรือคุณมิถุนฝันถึงเขานะ เนี่ย The Sun นะ The Sun ตรงกับตรงนี้ในอดีตที่ผ่านมามันเป็นความเจ็บปวดมันเป็นความวิ่งหาความรักมันเป็นการเหน็บหนาว เอ่อคุณมิถุนบางคนนะคือสามารถที่จะกลับมาเป็น The Sun นะมาเริ่มต้นหรือว่ามารักเนี่ยเป็นรักที่มั่นคงเนี่ยนะสี่ใบเนี่ยเป็นความรักที่มั่นคงได้อีกในบั้นปลายเราไม่รู้ว่ามันตอนไหนเวลาไหนคือมันไม่ได้เจาะจงนะบางคนเพื่อทำภารกิจเสร็จใช่ไหม คือเขามีภารกิจของเขาปุ๊บเขาก็ไปทำอาจจะเป็น ทนายความทหารตำรวจวิศวกร อะไรก็ได้ที่เขาทำงานอ่ะเออต่างประเทศอะไรเงี้ยเหมือนว่าไปทำงานช่วยเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบทำเพื่อโลกใบนี้สังคมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วเราก็ทำงานด้านชีวิตจิตวิญญาณนะคะเรารู้และเรารู้สึกให้อภัยเรารู้สึกว่าเออมันเป็นการปรับเปลี่ยนบางทีอาจจะกลับมาติดต่อกันหรืออาจจะเป็นเพื่อนกันหรืออาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือตอนแก่ก็อาจจะกลับมาแต่งงานกันหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าต่างคนต่างไปใช้ชีวิตและเรียนรู้เรียนรู้อะไรอะเรียนรู้เพื่อจะใช้ชดใช้กับคนอื่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่เรียงลำดับมาเนาะนะคะแบบนั้นแหละ ชดใช้วิบากกรรมหรือเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพของตนเองนั่นแหละหรือในท้ายที่สุด อาจจะแค่อยู่ในหัวใจของกันและกันก็มีความสุขแล้วนะคะหรือนานๆจะรู้ข่าวสารกันทีก็มีความสุขหัวใจรักนะคะทำหน้าที่ของตนเองเห็นไหมคะเนี่ย เขาฝากบอกว่าคุณก็ยังแบบว่าเนี่ยเห็นไหมคะ King of Cup นะยังถือความรักยังถือหัวใจเขาบอกคุณนะเขาบอกคุณนะแสดงว่าในความฝันนั้นเขาอยาก เขาอยากติดต่อคุณนะคะ คุณยังเป็น The Sun เขายังรักคุณอยู่โอ้เขาร้องขอเนาะว่า ให้มันเป็นพรหมลิขิตนะวันเวลาที่ผ่านหมุนทำให้เราจากกันไปหรือห่างกันไปหรือมีภารกิจที่ต้องไปอ่ะแหละเหมือนที่บอกนั่นแหละเนาะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะวันเวลาที่นำพาให้เรากับเขาเนี่ยห่างกันไปขอเป็นพรหมลิขิตที่นำพาให้เรากับเขาได้กลับมารักกันได้ไหมโอ้ my god โอ้ยหวานมากเลยอ่ะ จริงหรือเปล่าเนี่ยอ๋อ ไม่น่าบอกไปเลยลูกดวงรู้หมดเลยว่าหมอมิถุน <laughs> ตายแล้วเอาละเอาละ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ใต้สำรับโอ้เป็น energy แปดไม้เท้าอ่ะถ้าการงานคุณมิถุนตอนนี้คุณประสบความสำเร็จเนาะเหมือนมีแปดเซียนมาช่วยอุ้มสมคุณเลยอะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอสถานการณ์อะไรนะถ้าคุณเป็นคุณมิถุนนะถ้าคุณดูคลิปนี้งานคุณจะไปได้และมีความเปลี่ยนแปลงและคุณต้องรับความเปลี่ยนแปลงนั้นนะยอมรับและพังทลายอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะที่มันเปลี่ยนแปลงนะในชีวิตคุณนะตอนนี้ก็ได้นะถ้าเป็นภาพรวมนะให้คุณนะคะแบบว่าเปลี่ยนแปลงเลยอืมนะคะไม่มีความเปลี่ยนแปลงมาแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะเอาล่ะอันนี้เราจะมาพูดถึง Twin Flame กันต่อเราจะพูดนอกเรื่องแล้วว่าเป็นเรื่องงานแล้ว มา Love Oracle นะ Love Oracle นะ Love Oracle Love Oracle อยากบอกอะไรบ้างกับคุณมิถุนนะ เป็นราศีสุดท้ายนะ ราศีสุดท้ายเนี่ยเราต้องมีอะไร pocket แถมให้หน่อยใช่ปะโอ้แบบ แต่คุณมิถุนน่ะ ปกติสงสัยจะเป็นคนที่ high technology นะ ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงนะ รู้สึกว่ายอดวิวน้อยที่สุดเลยอะเนาะใช่ปะล่ะ อาจจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่เนาะแบบดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรแบบนี้นะ โอเค โอ้เขาบอกว่า girls talks นะ time with friend ฉันอยากจะคุยกับคุณน่ะ moving on โอ้ happily single oh my god โสดจ้า แอฟ โอ้ย ตอนนี้ก็ประมาณว่า โอ้ยเขาโสดอยู่นะ อืม คุณมิถุน Twin Flame คุณบอกเขาโสด เออ แล้วตอนนี้คุณบอกอาจจะโสดก็ได้ดู Golden Mirror กระจกนะ สมัยเป็นสีทอง เออเขาบอกว่า อันนี้คือมันเหมือนว่าสะท้อนตัวตนความรักความรู้สึก จริงๆสีทองเนี่ยก็คือมันจะย่อเหมือนว่า เออเหมือน Golden Flower เออ เข้าใจใช่ป่ะ เออ เนาะ แบบว่า ความรักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบ คุณมิถุนอาจจะเจอแบบ Twin Flame หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเข้ามาที่แบบเราอ่ะอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอะแบบโกหกเขาก็ได้ เออ แบบว่า โอ๊ย ฉันฮอต ฉันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ เออ เราสร้างภาพ เออ เราสร้างภาพว่าเรามี power เรามีคนชอบมากมายเยอะแยะ หรือว่ามี choice มีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ เออ เราก็รักเขานั่นแหละใช่ปะ โอ้ โอ้โห เชื่อไหมเนี่ย เกือบทุกคลิปเลยไม่ได้เคย มี มีรู้สึกมีราศีหนึ่งที่ได้ soulmate เนี่ย soulmate soul connection เนี่ยเห็นปะหมอบอกเลยเนี่ย Twin Flame เนาะ สามารถถ้าทำภารกิจ ถ้าคุณรู้ภารกิจเสร็จทำภารกิจเสร็จเนี่ย คุณอาจจะได้เป็น soulmate นะ เป็นเนื้อคู่ ตอนบั้นปลายคุณอาจจะได้มาครองคู่รักกันก็ได้ เมื่อกี้หมอพูดไปแล้วป้าว่า timing ถึงเวลาใช่ปะพูดไปก่อนหน้าที่ไพ่จะออกใช่ปะ clock เนี่ย this time อืม take time เนี่ยเห็นปะทำเวลาที่เขาให้ทำภารกิจก่อน เออ เห็นไหม เนี่ย เห็นปะนะคะ in time เนาะ cycle เออ วันเวลาผ่านไปบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่นะ เห็นไหม เนี่ย talking เห็นไหม บางทีถ้าคุณทำภารกิจได้สำเร็จหรือ ภารกิจที่คุณกับเขาอะได้อาสาลงมาเกิดเพื่อทำเพื่อโลกใบนี้นะ เพื่อทำเพื่อตนเอง พอคุณได้ในระดับหนึ่งแล้วอะอาจจะกลับมานะคะคุยกันบางสิ่งบางอย่างเนาะ บางคนก็ ในท้ายที่สุดแล้วอาจจะได้แบบมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้ มันเป็นแบบว่าในอนาคตนะของแต่ละคนแต่ละท่านนะไม่เหมือนกัน อย่ายึดถือหรืออย่าทึกทักว่าชาตินี้ฉันจะไม่มีแฟนหรอก ฉันจะรอ twin flame ก่อน แต่ในที่สุดนั้นคุณยังหาภารกิจไม่เจอ คุณก็ยังไม่ได้มารักกับเขานะคะ เพราะว่าคุณต้องทำเพื่อผู้อื่นเนาะ เพื่ออัปเกรดตัวคุณเองก่อนนะ เข้าใจตรงกันนะคะ ที่รักนะ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆ และบางคนนะคะ ถ้าฟังคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าทึกทักว่าเขาต้องกลับมาแน่นอนนู้นอย่างนี้มันไม่ใช่ บางคนอาจจะไม่ใช่ twin flame ในคลิปของคุณที่จะเป็นบอกคุณนะคะ โอเคนะ ก็คือเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันไม่ว่าใครจะผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะ ลองศึกษาแล้วเรียนรู้นะคะ บางครั้งนะคะ อันนี้นะคะเราอย่าตกหลุมพราง เออหมอบอกก่อนเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ คุณมิถุนนะคะ ขอให้มีความสุขนะ